สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่น้อง FC ไปไล่ค่า AF หรือว่าไปไล่หัวฉีดของเวฟ 110i คันนี้กันนะ ซึ่งเวฟ 110i คันนี้นะครับได้ทำการคว้านเสือสูบมานะครับแล้วตอนนี้นะครับลูก 52 หรือว่าไซส์ 2.002 100 นั่นเองนะครับพี่น้อง FC ซึ่งเราใช้หัวฉีดเดิม standard นั้นไม่สามารถขับขี่ได้เพราะว่ารถมันเปลี่ยนไปติดโหมดศูนย์นะครับรถมันเร่งไม่ขึ้นน้ำมันมันท่วมน้ำมันมันหนานะครับเพื่อนๆนะทีนี้ก็เลยได้เอาหัวฉีด MSX มาใส่นะครับ ก็ขับขี่ได้เป็นปกติไม่มีการเปลี่ยนโหมดแต่อย่างใดแต่ปัญหาก็คือเรายังไม่ชอบสีหัวเทียนนั่นก็คือนะครับค่า AF ยังไม่เป็นที่พอใจของเราทั้งที่ดูแล้วนะครับสีหัวเทียนก็ไม่ขาวนะครับเพื่อนๆอยากออกเทาไปหาเหลืองกำลังจะไปแดงเลยทีเดียวนะครับทุกท่านนะ นี่ก็เป็นสีหัวเทียนนะครับที่เราใส่หัวฉีด MSX เข้าไปนะครับมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้ขาวนะครับมันอมเหลืองๆนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับสีนี้ผมยังไม่เป็นที่พอใจนะก็ยังไม่เป็นที่พอใจอยากจะได้เห็นสีน้ำตาลนะครับหรือว่ามันออกไปทางสีแดงสีส้มนะครับเพื่อนๆนะก็เลยตัดสินใจนะครับเอาหัวฉีดของ แต่งนะครับหัวฉีดแต่งของ MSX ของนี่แหละนะครับตระกูลเวฟตระกูลประวานนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะ หัวฉีดที่สั่งเข้ามานะครับเป็นหัวฉีด 6J ก็คือหัวฉีด 6 รูนะครับต่อสั้นนะครับต่อเล็กสั้นนะครับแล้วทีนี้นะครับตัว J ก็คืออัตราการจ่ายน้ำมันนะครับอยู่ที่ 125 cc ต่อการฉีดน้ำมัน 100 ครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับหัวฉีดที่เราสั่งเข้ามานะก็จะเป็น 6J นะครับ 6J 125 cc นี่แหละนะครับทุกท่านนะ 6 รูนะครับอัตราการจ่ายน้ำมันที่ 125 cc เรามาดูซิว่านะครับเราข้ามจาก E นะครับมันจะมี 6E 6J นะครับแล้วก็เยอะกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับเราข้ามมาที่นะครับ 6J เลยนะครับข้าม E มานะครับเราไม่เอา 6E นะ เรากะให้หนาเลยนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราประกอบเข้าไปแล้วมันจะหนาหรือไม่นะครับทีนี้เราก็นะครับทำการคลายน็อตเบอร์ 10นะครับ น็อตเบอร์ 10เนี่ยเวลาคลายระวังมันหล่นลงไปตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นช่องลมนะครับช่องลมวิ่งผ่าน ข้างๆหัวเทียนนะครับเพื่อนๆก็หล่นลงไปแล้วล่ะนะครับรอบหนึ่งนะครับนี่น็อตเบอร์ 10 ตรงนี้เราคลายออกเลยนะครับเมื่อเราคลายน็อตเบอร์ 10 แล้วนะครับเราก็ยกหัวฉีดขึ้นมาเลยนะ ทีนี้นะครับการยกเนี่ยบางทีนะครับมันอาจจะยกยากนิดนึงก็ต้องใช้ ไขควงแบนนะครับงัดขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ ฝั่งนี้นะครับเรามางัดฝั่งนี้ก็ได้นะ อันนี้เราถอดเข้าถอดออกบ่อยแล้วนะครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้แล้วก็ปลดสายไฟออกนะครับทุกท่านนะนี่ปลดง่ายๆเลยนะครับอันนี้เราเปลี่ยนมือเดียวนะครับเพื่อนๆมือเดียวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับผมขออนุญาตวางกล้องเพื่อที่จะดึงหัวฉีดออกนะครับหัวฉีดดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ นี่นะครับมันอาจจะแน่นนิดนึงเพราะว่ามันติดโอริงนะครับดึงออกมาแบบนี้ตรงๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าตอสั้นนะครับตอสั้นตอเล็กนะครับมันจะมีตอใหญ่ๆใหญ่สั้นใหญ่ยาวนะครับมันก็มีหลายแบบเราก็ต้องดูด้วยนะครับตอสั้นก็คือปลายสั้นนะครับตอเล็กก็คือปลายเล็กนะครับทุกท่านอันนี้เล็กสั้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูหัวฉีดของใหม่กันนะครับเมื่อเราแกะซองออกมานะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ 6J 125cc นะครับอันนี้นะให้โอริงมานะครับแล้วก็ให้ โอริงหัวฉีดตัวใหญ่มาด้วยนะครับเพื่อนๆนะโอริงหัวฉีดตัวใหญ่นะครับ เราต้องเอาออกก่อนนะ นี่นะครับเราต้องเอาออกก่อนนะครับหรือว่า ใครไม่เอาออกก็ได้นะครับใครจะไม่เอาออกก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ของเก่าที่ติดอยู่กับลิ้นเร่งเราต้องถอดนะของเก่าที่ติดอยู่กับลิ้นเร่งเราต้องถอดออกมานะครับถ้าเราจะใส่ของใหม่เข้าไปนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยมานะครับว่าเอ๊ะทำไมของผมมันสั้นผิดปกติที่มันสั้นก็เพราะว่ามันมีลูกยางดำๆเข้ามาแทนที่ก็เลยกลายเป็นมองว่าสั้นนะครับอันนี้เอาลูกยางออกไปแล้วมันก็ยาวเท่ากันนั่นแหละนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับเมื่อเราได้หัวฉีดนะครับ6J มานะครับเพื่อนๆคิดว่าใส่เข้า
ถ้าเราใส่หัวฉีด 6J ไปแล้วจากสีหัวเทียนสีนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นสีหัวเทียนนะครับหลังจากที่เราใส่หัวฉีด 6J ไปแล้วนะครับพี่น้อง FC หัวเทียนนะครับรู้สึกว่ามันจะมีสีแดงสีน้ำตาลขึ้นมานะครับหลังจากที่เราใส่หัวฉีด 6J เข้าไปนะครับสำหรับเวฟ100ลูก52หรือว่าเบอร์200นะครับทุกท่าน นะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพยายามหามุมที่เพื่อนๆจะมองเห็นเป็นสีน้ำตาลได้นะครับเพราะว่าบางมุมนะครับมันอาจจะทำให้กล้องที่เราถ่ายอยู่นี้สีเพี้ยนนะครับทุกท่าน จริงๆแล้วมันก็เป็นสีน้ำตาลนะครับมันไม่ได้เป็นสีขาวนะถ้ามองมุมนี้นะครับถ้าโดนแสงมันก็อาจจะขาวได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นสีชัดเจนนะครับทุกท่านนะอันนี้สีนี้เลยตามนี้นะครับก็มุมนี้เป็นสีที่ ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ ทุกท่านก็เป็นสีนี้เลยนะครับ สีประมาณนี้นะครับ ทุกท่านมันไม่ได้ขาวนะเขี้ยวมันก็เป็นสีน้ำตาลอมแดงอยู่นะครับทุกท่านนะพยายามหามุมหาแสงให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับ นี่ก็คือสีหัวเทียนหลังจากที่เราใส่หัวฉีด 6J เข้าไปนะครับ ไม่ขาวนะ ดูดีๆนะครับ ไม่ได้ขาวนะครับ สีน้ำตาลอมแดงเลยนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวผมมีภาพนิ่งให้ดูช่วงท้ายคลิปนะครับ เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับว่าสีนะครับ MSX นะครับ สีที่เราใช้หัวฉีดของ MSX กับสีที่เราใช้หัวฉีด 6J นะครับทุกท่านนะ หัวฉีดแต่ง 6J มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเรามีมาให้ดูเป็นภาพนิ่งนะครับในช่วงท้ายคลิปมีให้เพื่อนๆดูอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ๆนะครับสีหัวเทียนสีแบบนี้สวยเลยแหละนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ทุกท่านก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะ ไม่ดำไม่ขาวนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมากเขาก็จะชอบสีแบบนี้กันนะครับเพื่อนๆไม่บางแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับทุกท่านนะเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง 6J นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับกับหัวฉีด MSX ฝั่งขวานะครับ สีหัวเทียนที่ได้ออกมานะครับ จากการทดลองขับขี่ระยะทาง 5 กิโลเท่ากันนะครับ สีถึงสีและความแตกต่างก็แตกต่างกันชัดเจนนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะใครคว้าลูกโตๆก็พิจารณาเอานะครับสำหรับลูก 52 นะครับเวฟ 110i ก็จะได้ประมาณนี้ครับ